ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายงวดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งบ้านแดงแล้วก็บ้านฟ้านะฮะที่เข้ามารับชมกันในส่วนของทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของชุด 3 ตัวบนตรงๆนะครับ มานำเสนอให้กับ FC นะฮะแล้วก็ 2 ตัวบนตรงๆ แล้วก็ 2 ตัวล่างตรงๆนะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตอ่านคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับในส่วนของชุด 3 ตัวบนตรงๆนะชุดนี้นะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ก็คือของงวดวันที่ 1 เลยนะฮะ1 ตุลา 2568 นะครับ ก็ได้ นำในส่วนของ 3 ตัวบนตรงๆ มานำเสนอกับ FC ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรของชุดฉบับเต็มนะครับ มีทั้งหมด 96 ตัวนะฮะ 96 ตัวนะ ผมจะให้ FC ดูชัดๆนะ ไล่มานะทั้งหมด 96 ตัวนะ ตัวเลขอาจจะดูเยอะนะครับ เป็นสูตรฉบับเต็มนะฮะลงให้กับ FC ก็บางท่านนะครับ ก็จะใช้วิธีไหนก็ได้นะคือจริงๆ ถ้าซื้อหมดนี้ก็ยังมีกำไรนะพูดถึงในส่วนของ 3 ตัว เพราะถ้าทุกวันนี้เขาผมก็ไม่รู้แล้วแต่พื้นที่เขาคิดกันยังไงนะ แต่ว่าถ้า 96 ตัวถ้าซื้อหมดก็ยังมีกำไรนะ ถ้ามองใน มุมบวกนะครับ หรือว่าใครอยากได้น้อยตัวนะครับ FC ก็ลองหาในส่วนของเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งบนนะ ลองมาตัดดูนะครับ ตัวเลขก็จะเหลือน้อยตัวลงนะ ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ในส่วนของชุด 3 ตัวบนชุดนี้นะครับ คิดว่ามาแน่นะ เพราะว่าก็เทสมาหลายงวดแล้วนะ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง แล้วก็ 3 ตัวบน 3 ตัวตรงๆเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ก็เลยนำมาเสนอกับ FC ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ หรือว่าใครจะ ต้องการเลขน้อยตัวลงนะครับ ก็จะให้ผมตัดให้นะครับสำหรับสูตรนี้ผมตัดได้เหลือประมาณ 14 หางนะในส่วนของชุด 3 ตัว บนตรงๆนะครับ 14 หางนะครับ ก็จะมี ก็ สนใจนะครับ ก็แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ ถ้างวดนี้ใครยังไม่มั่นใจก็คือดูไปก่อนก็ได้นะแต่ว่า หรือว่าใครสนใจอยากจะมาเป็นเพื่อนกันในกลุ่มไลน์ก็ทักข้อความมานะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์เดี๋ยวก็ดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ ในส่วนของกลุ่มไลน์นะครับ ถ้าในกลุ่มไลน์ผมก็จะตัดตัวเลขให้เหลือน้อยตัวลงนะ แต่ในกลุ่มทางช่อง เป็นช่องหลักพวกนี้ผมก็จะวางในส่วนของฉบับเต็มให้กับ FC นะครับ ไปพิจารณาดูนะฮะบางท่านเก่งแล้วก็นำไปตัดตัวเลขดูก็ได้นะครับ หรือว่าใครยังไม่มั่นใจลองดูเฉยๆก่อนก็ได้นะฮะงวดนี้นะว่า จะเข้าอย่างที่ผม วิเคราะห์ หรือว่ามานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ไว้หรือเปล่านะครับมีทั้งหมด 96 ตัวนะครับในส่วนของ 3 ตัวบนตรงๆเรามาดูกันอีก ชุดหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ 2 ตัวบนตรงๆนะ ตัวนี้ก็ในส่วนของ 2 ตัวบนตรงๆนะครับก็จะมีทั้งหมด 24 หางนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดปักหลักนะครับ FC ถ้าจะนำไปใช้งานฮะซื้อแบบตรงๆเลยนะไม่ต้องกลับเลยนะ ชุดนี้เราปักหลักมาให้เรียบร้อยนะครับ FC สามารถซื้อแบบตรงๆได้เลย หรือว่าจะหาในส่วนของเลขเด่นมาตัดให้เหลือน้อยตัวลงครับบางท่านผมว่าก็คงคิดแล้วว่าตัวเลขอาจจะเยอะไปนะก็หาในส่วนของเลขเด่นนะครับ ลองมาตัดดูนะ ถ้าใครมีความชำนาญความเก่งก็ลองตัดดูนะ ในส่วนของสูตร 2 ตัวบนตรงๆของผมก็ ถ้าในกลุ่มไลน์ผมตัดได้ก็จะเหลือประมาณเดี๋ยวนะฮะขอดูนิดนึงนะ สองตัวบนตรงๆ ก็จะเหลือเพียง 1 2 3 4 5 ตัวนะ ตัวนี้นะชุดนี้นะ ตัวเด่นๆจริงๆก็จะเหลือเพียงแค่ 5 ตัวนะครับ ในส่วนของ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ถ้าใครสนใจอยากให้ผมตัดเลขให้ก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะหรือว่าก็ทักข้อความก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะดูว่าท่านใดสนใจจริงๆ อยากเข้ากลุ่มก็ เดี๋ยวผมส่งไลน์ไปให้อีกทีหนึ่งแล้วก็แอดเข้ามาแล้วกันนะครับ ทักเป็นข้อความไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมอ่านเจอเดี๋ยวผม ส่งลิงก์ไลน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เฉพาะท่านที่สนใจกันแล้วกันนะครับ ท่านที่คิดว่าทำได้เองก็ลองดูในส่วนของตัวเลขแล้วก็นำไปตัดเองก็ได้นะครับ หรือว่า คิดว่าตัดเองได้ก็นำไปตัดเองก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครแบบ อยากจะให้ผมตัดให้นะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ ทักข้อความมาครับเดี๋ยวผมวางในส่วนของ ลิงก์ไลน์ให้นะครับเดี๋ยว เป็นไลน์บุคคลแล้วกันนะครับถ้าเฉพาะท่านที่สนใจแล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้นะก็ไม่ได้ลงให้กับ FC หลายงวดเลยนะก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็คิดหาทางเนี่ย หาแนวทางสูตรหวยอยู่นะครับ ก็ จนมั่นใจแล้วนะครับ ก็เลยนำมาเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเรามาดูอีกชุดหนึ่งนะในส่วนของ 2 ตัวล่างตรงๆ ชุดนี้ก็มีทั้งหมด 26 หางนะครับ 26 หางเป็นตัวฉบับเต็มนะฮะ สูตร 2 ตัวล่างงวดที่แล้วก็ 58 นะครับ เข้าตรงๆนะ ก็ FC ก็ถูกไปนะในส่วนของบ้านฟ้านะครับ ก็ส่งโพยให้ผมได้ดูนะครับผมก็ได้ลงโพสต์ไป ในส่วนของบ้านฟ้านะครับ ถ้าใครเป็นเพื่อนผมในส่วนของบ้านฟ้า ก็จะเห็นนะครับอาจจะแต่ในส่วนของบ้านแดงผมก็ไม่ได้ลงให้นะ ก็เพิ่งมาลงในส่วนของ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของ2ตัวล่างตรงๆ ชุดนี้มีทั้งหมด 26 หางนะครับ เป็นสูตรเต็มนะฮะซื้อหมดนี้ผม ถูกแน่นอนครับ แต่บางท่านก็จะอาจจะ ติงผมว่าตัวเลขเยอะจังอะไรประมาณนี้นะฮะ เยอะก็ท่านก็หาตัวเลขในส่วนของเลขวิ่งล่างนะครับแม่นๆมาตัดเองแล้วกันนะครับ ถ้าท่านผมว่าหลายๆท่านก็เก่งนะลองนำมาตัดดูนะ หรือว่าถ้าจะให้ผมตัดให้นะครับ ในส่วนของ 2 ตัวล่าง ตรงๆนะครับงวดนี้ผมตัดได้อยู่ที่ 1 2 3 4 6 หางนะฮะ6หางเน้นๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องกลับเลยนะ ก็ ทักข้อความมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของแอดมินคอยตอบให้แล้วกันนะ บางครั้งผมไม่ได้ตอบก็จะมีในส่วนของแอดมินตอบให้นะ ก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือใครยังไม่มั่นใจในส่วนของแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูไปก่อนนะครับ งวดนี้นะ เดี๋ยวผมลงให้ก็ FC ลองนำไปเปรียบเทียบดูไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้นะ ลองดูก่อนนะฮะ ว่ามันจะแม่นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้กับ เพื่อนๆได้ ติดตามกันหรือเปล่านะครับผมให้ดูในส่วนของนี่นะครับเป็น signature เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่านี่ทีเด็ดของผมเลยนะครับ ว่าในส่วนของ3ตัวบน ถ้าเราอยากจะรวยเราต้องจับสูตรนี้ให้ได้ครับ3ตัวบนตรงๆนะ เล่นน้อยๆแต่ว่าได้เยอะๆนะผมว่าสูตรนี้นี่เด็ดสุดแล้วครับ2ตัวกับ3ตัว2ตัวมันก็ได้ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าชุดนี้นะ เห็นไหมฮะตัวเลขอาจจะดูเยอะนะครับ96ตัวนะครับ แต่ผมตัดให้กับ FC ได้นะ เอาแบบชัวร์ๆเลยก็30หางนะ เอาแบบตัดขาดเลยก็เหลือเพียงแค่14หางครับ36หางนี่ผมว่าเข้าแน่ๆครับ แล้วก็เอาแบบเน้นๆเลยก็คือ14หางนะครับใครเชื่อผมก็ลองเข้าแอด มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ในกลุ่มไลน์ครับทักข้อความมานะครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มให้นะ นี่นะฮะหรือว่างวดนี้ยังไม่มั่นใจดูไปก่อนนะครับ ลองดูผ่านไปก่อนเลยงวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวผมลงให้กับ FC ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ96 ตัวเด็ดๆเลยนะครับ สูตรนี้นะฮะ นี่ครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเป็นเพื่อนกันในกลุ่มไลน์ที่เกาะกับผมก็ FC ก็เอาตัวเลขของผมไปแล้วลองไปหาวิธีตัดเอานะหรือว่าก็ไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นที่ว่าแม่นๆนะครับ ลองดูนะ ว่าสูตรนี้ผมจะเข้าอย่างที่ผม ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ ผม test มาหลายงวดแล้วนะครับ ที่หายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ test สูตรหวยนี่แหละครับจนมั่นใจนะครับงวดนี้ก็เลยนำมาเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ทั้ง 3 สูตรเลย งวดนี้ผมก็ยังมั่นใจอยู่ว่า ปังทั้งหมดแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง หรือไม่จะเป็น ตัวทีเด็ดของเราเลยนะครับ ก็คือชุด 3 ตัวบนตรงๆนะครับ ซื้อแบบ ตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องโต๊ดเลยนะ หรือว่าใครอยาก กันว่ากลัวหลุดนะครับ กันโต๊ดไว้เลย กันโต๊ดโต๊ดไม่หลุดแน่นอนนะสูตรนี้ยังไงโต๊ดไม่หลุดแน่นอน แต่ว่า 3 ตัวตรงๆนี่ผมมั่นใจมาแน่ๆครับ ชุดนี้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสูตรเด็ดชุดเด็ดของหมัดเด็ดเลยนะครับ ของทางช่องของ อาจารย์ลุงพารวยนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังวันหวยออกเราค่อย มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่นะครับ หลังวันหวยออกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ